อิ่มๆกินเต็มกันไปนะผมสำหรับเมื่อคืนนี้ครับแนวทางที่พี่เข้มเลือกจัดให้หน้าช่องเมื่อวานนี้ สี่ คู่ครับได้ยิ้มหวานทุกคู่เลยนะครับตัวแรกครับที่พี่เข้มจัดไปให้ครับทางอินเตอร์ตูคูครับก็ได้ยิ้มหวานเต็มปากครับโดยการที่ชนะชนะโจเอ็นไปด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่งครับอีกหนึ่งตัวครับก็นั่นทีมอย่างทางเฟเดริเซียครับก็บุกไปชนะทีมอย่างทางชิวบอกได้ครับด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ครับและหนึ่งคู่ครับที่พี่เข้มจัดไปให้ครับอย่างฮัมเมอร์บี้ครับคู่นี้อาจจะได้กินครึ่งหนึ่งครับและตัวสุดท้ายครับที่พี่เข้มจัดไปให้ก็คือขับบูธนั่นเองครับก็ได้ยิ้มหวานมาครึ่งหนึ่งเหมือนกันเท่ากับว่าเมื่อวานนี้สี่คู่ที่พี่เข้มจัดให้หน้าช่องก็ได้ยิ้มหวานทุกตัวเลยนะครับผมและต้องบอกว่าในกลุ่มครอบครัวของเราจะมีตัวบอลงาน เอส วี พี หรือจะเป็นในเรื่องของบอลสดนะครับผมที่เราจะจัดให้ทุกๆวันอยู่แล้วนะผมก็ฝากติดตามไปด้วยด้วยกันใครที่ชื่นชอบอยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราเนี่ยทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะแล้ววันนี้พี่เข้มจะมาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับบอลฟินแลนด์ไวคาลิก้าครับเป็นคู่ทางคริสตันเฮลซิงกิครับเจอกับ เอช เค เฮลซิงกินั่นเองนะครับแน่นอนว่ากระแสครับก็เป็นไปที่ทีมเยือนมากกว่านะครับผมคือการที่บังคับชนะหนึ่งประตูเลยแต่ถามว่า Head to Head เนี่ยนัดล่าสุดครับก็เป็นทางคริสตันครับบุกไปชนะ เอช เค เฮลซิงกิได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้นะครับผมของทางคริสตันเฮลซิงกิเนี่ยถามว่าดูแย่ไหมก็แย่นะเพราะแข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยชนะได้เพียงเกมเดียวครับเสมอไปสองครับแพ้ไปสองครับเกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมในบ้านดูมีความแข็งแกร่งอย่างชัดเจนครับแต่กลับกันกับทีมอย่างทาง เอช เค เฮลซิงกิครับแข่งขันมาห้าเกมหลังชนะไปสามครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับแน่นอนครับว่าทาง เอช เค เฮลซิงกิครับก็มีโปรแกรมหน้าอยู่กับการที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมีกับทางอาร์ต้าครับในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยก็อาจจะมีการ rotation นักเตะมากนะครับผมแต่เรื่องกระแสก็ต้องบอกว่าเปิดมาดูสวยมากๆครับกับการที่ เอช เค เฮลซิงกิชนะหนึ่งประตูได้เนี่ยก็ได้ยิ้มมุมปากเลยถ้าประตูที่สองมาทุกอย่างดูสดใสครับผมก็ยังมั่นใจว่าในเรื่องของมาตรฐานทีมแล้วก็ชื่อชั้นทีมเนี่ยทาง เอช เค เฮลซิงกิมันดูสูงกว่าจริงครับตอนนี้ก็ขอเลือกเชียร์ทาง เอช เค เฮลซิงกิได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่พี่เข้มจัดให้นะครับผมเป็นบอลโรมาเนียลีกาหนึ่งนี่ครับเป็นคู่ทางโบตูซานี่ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางยูนิเลียครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเล่นในบ้านโบตูซานี่ครับจบกันที่เสมอหนึ่งประตูหนึ่งนั่นเองนะครับผมแต่ถ้ามองฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางโบโตซานี่ครับถามว่าดูแย่ไหมแย่มากครับเพราะแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยชนะได้เพียงเกมเดียวชนะทีมอย่างทางไลซิเนลนะครับผมแต่ที่เหลือเนี่ยก็แพ้ทีมอย่างทางเมดาลินนะครับผมหรือจะเป็นทางวิกตอเรียพาวเซนครับและน่าจะเป็นทางการเนี่ยเสมอควาลุนคอนสแตนต้าครับแล้วก็บุกไปเยือนทางดินาโมบูคาเรสต์ครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอครับก็เน้นไปที่ทางเสมอกับแพ้ส่วนใหญ่เนาะแต่กลับกันแล้วผมกับทีมอย่างทางยูนิเลียครับแข่งขันมาห้าเกมหลังครับแพ้เพียงสองเกมครับและที่เหลือก็ชนะหมดครับก็ต้องบอกว่ามาตรฐานดีกว่ากันเยอะแต่เกมไปเยือนทางยูนิเลียเองณปัจจุบันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับและกระแสเปิดมานะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นทีมอย่างโบโตซานี่ครับดูดีกว่าเยอะครับกระแสเปิดมาตรงนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าโบโตซานี่ก็น่าจะเปิดบ้านชนะไปได้อย่างขาดลอยครับตอนนี้ขอมองไปทางโบโตซานี่อีกหนึ่งคู่เลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับก็เป็นบอลสวีเดนออลสเวนคานครับเป็นคู่ทาง เอฟบอกครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมีทางโกเทนเบิร์กครับคู่นี้ครับ Head to Head ชัดเจนว่า ในเรื่องของทางเอลบอกทำได้ดีกว่าทางโกเทนเบิร์กอยู่แล้วนะครับผมของเกมหลังเนี่ยก็เป็นทางเอลบอกครับที่ชนะทั้งสองเกมเลยแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเอลบอกครับแข่งขันมาทั้งหมดหกเกมหลังเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับก็คือการที่ชนะทางโกเทนเบิร์กนี่แหละนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นครับไปแพ้กับเยอร์กเดนครับแพ้อาร์เคนครับเสมอวานาโมครับแล้วก็เสมอมอลบี้นะครับผมแล้วก็แพ้กับฮาร์บี้โดยรวมก็ถือว่าดูแย่อยู่ในระดับหนึ่งเลยแต่กลับกันกับทีมเยือนนะผมอย่างทางโกเทนเบิร์กครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะซิริอุสได้ครับแต่ก่อนหน้านั้นแพ้เอฟบอกครับแล้วก็เปิดบ้านชนะซิริอุสได้นะครับผมก็ชนะทีมที่มันเป็นทีมเกมรับมากกว่านะครับผมแต่ถ้ามองจากในเรื่องของเกมไปเยือนเดียวเนี่ยของทีมอย่างโกเทนเบิร์กเนี่ยสี่เกมหลังเนี่ยเขาแพ้เป็นแค่เกมเดียวครับก็คือแพ้กับทางโซน่าครับแต่ชนะทีมอย่างบอมบาคาน่าหรือเป็นเดอร์กฟอร์สมาได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเกมไปเยือนเนี่ยเราก็แอบมองว่าทีมอย่างโกเทนเบิร์กเองก็แอบดูดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ก็จะเสียเปรียบอย่างหนึ่งคือในเรื่องของ head to head head to head เนี่ยก็จะเป็นทาง เอฟ ครับที่ทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้ามองวันนี้จริงๆผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างโกเทนเบิร์กครับในเรื่องของกระแสมันก็เปิดมาอวยที่ทางเจ้าบ้านมากไปหน่อยแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างทางโกเทนเบิร์กเองก็น่าจะบุกไปไม่แพ้ให้เราเห็นเป็นอย่างน้อยครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางโกเทนเบิร์กเองคู่ได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ที่พี่เข้มจะจัดให้ครับเป็นทางมิดทิลแลนด์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเมียดังซอนเดอร์แจ็คกี้ครับคู่นี้ครับเจอกันมา head to head มักเป็นเจ้าบ้านครับใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปนะครับผมแต่ว่าฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางมิดทิลแลนด์เองนะครับผมแข่งขันมาสี่เกมหลังเนี่ยชนะไปสองครับเสมอสองครับนัดล่าสุดเนี่ยในศึกยูโรปาลีกเขาเสมอฮิเบอร์เนียนมานะครับผมด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งนั่นเองแต่กลับกันกับทีมอย่างทางซอนเดอร์แจ็คกี้ครับก็ต้องบอกว่ากระชับมิตรมาสามเกมนะผมแพ้เป็นแค่เกมเดียวคือแพ้โคดิ้งครับแต่ชนะทางโอเรนเช่มานะผมชนะทางเอสเบิร์กนะครับผมแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยในนัดเป็นทางการเนี่ยเขาก็เสมอกับอาฮุดมานะผมก็ยังดูในเรื่องของมาตรฐานโดยรวมเองก็ยังมองว่าทีมอย่างซอนเดอร์เจกี้ครับจะเอาอะไรมาสู้กับทีมอย่างทางมิดทิลแลนด์แต่แน่นอนว่ากระแสเนี่ยก็แอบเปิดมาแรงครับมิดทิลแลนด์กับการที่เปิดมาบังคับชนะสองประตูและโปรแกรมหน้าในศึกยูโรปาลีกเนี่ยเขาต้องไปเยือนด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นงานที่หนักสำหรับเขาครับถ้าเขาจัดตัวหนักตัวเต็มลงเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้มากๆครับที่จะโดนทีมอย่างฮิมาเนียนครับกดยับเอาเหมือนกันนะผมเพราะว่าในฮิมาเนียนเองก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งมากๆและถ้าเขาไม่ rotation ตั้งแต่วันนี้ครับก็น่าจะเป็นเรื่องยากมากๆครับที่จะไปลุยกับฮิมาเนียนได้อย่างแบบชิวๆครับผมก็มั่นใจว่าวันนี้ทีมมิดทิลแลนด์ก็ไม่น่าจบได้ถึงสองประตูครับถ้าเลือกไปเลือกเชียร์จริงๆผมก็ยังมองว่าซอนเดอร์กี้ดูมีโอกาสที่ได้ยิ้มหวานมากกว่าครับวันนี้ขอจิ้มไปที่ทางซอนเดอร์แจ็คกี้ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปเน้นหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองไปที่ทาง เอช เจ เค เฮลซิงกิครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ไปที่ทางโบโตซานี่ครับตัวที่สามครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางโกเทนเบิร์กครับและตัวสุดท้ายครับให้มองไปที่ทางซอนเดอร์แจ็คกี้นั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ